สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศถนนเข้าสวนครับ ตอนนี้ก็ ที่ อำเภอเมืองนะครับ ตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองก็ติดชายแดนนู่นครับ ติดชายแดนกับ อำเภอบ้านหลวงนะครับเพื่อนๆแถวๆนี้นะครับ นี่ดูเส้นทางเข้าสวนเราครับโอ้โห ผมว่าปีนี้โชคดีมากครับปี67นะครับวันนี้นะครับ ทำถนนได้มา ได้ดีมากครับ เข้าจากปากทางมานี่ก็ประมาณเกือบ1 กิโลเมตรได้ครับ เพื่อนๆครับนี่ถนนเข้าแถวน้ำตก น้ำตกอะไรนะ ตาดหมอกมั้งครับที่แถวๆอำเภอเมืองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ ทำถนนคอนกรีตมาทีละน้อยละน้อยแล้วครับ ตามเงินของอบตนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหโชคดีครับ สมัยนี้ ถนนหนทางเข้าสวนก็ถือว่า เริ่มเจริญดีครับที่เมืองไทยนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เป็นลูกลังต่อไป <laughs> โอ้โห ดูดอยครับดูดอยนะบรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าสดใสครับเพื่อนๆดูครับดูดอยครับ โอ้สุดยอดครับดอยครับ ผมคงจะล่ำลาเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ไปขวามือไปน้ำตกนะครับ แล้วก็แยกซ้ายมือไปสวนผมครับสวนยาง เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ